สวัสดีค่ะ มาพบกับจุ๊บแจงโตโยต้าพารีวิวอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะนำเสนอในส่วนของรุ่นรถนะคะ Revo D Cab Z Edition ซึ่งจะเป็นตัวเตี้ยหน้าหล่อนั่นเองนะคะ รุ่นนี้จะเป็น 2.4 มิตรเกียร์ออโต้นะคะ มาเริ่มกันที่ไฟหน้าเลยนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นไฟหน้าแบบ Halogen Multi Reflector นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟที่แบบว่าส่องสว่างได้กระจายแสงมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านท้ายค่ะ สติกเกอร์โลโก้ Z Edition นะคะ ในส่วนของตัวล้อค่ะ นี้นะคะก็จะใส่แม็กมาให้จากโรงงานแบบนี้เลย แต่ว่าจริงๆแม็กนะคะก็จะมีตั้งแต่รุ่น Entry แล้วนะคะ ในส่วนของตัวด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายก็สวยคมแบบนี้เลยนะคะ ส่วนของเครื่องยนต์ของเรานะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะ ในส่วนของตัวถังน้ำมันเนี่ยสามารถจุน้ำมัน 80 ลิตรเลยค่ะ ในส่วนของกระบะของเรานะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จุได้เยอะขนาดกว้างแล้วก็ลึกนะคะ ไฟท้ายดวงที่ 3 ของเราก็จะอยู่ที่ฝากระโปรงหลังด้วยนะคะ มาสำรวจช่วงล่างกันนะคะ จะมีล้อยางอะไหล่ให้นะคะ 1 เส้น แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างแชสซีสุดแกร่งเลยนะคะทำให้ทรงตัวได้อย่างมั่นคงเข้าโค้งได้อย่างมั่นใจเลยค่ะ เสริมแหนบกันสะเทือนให้ด้วยนะคะ เวลาที่เราบรรทุกหนักเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มาดูภายในกันนะคะว่าสวยงามขนาดไหนนะคะ ตัวพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถควบคุมเครื่องเล่นได้ แล้วก็ที่หน้าจอได้นะคะ เรียกได้ว่าสะดวกสบายในการใช้งานเลยนะคะ ไปคนเดียวไม่ต้องให้ใครปรับให้เนาะกดเองได้เลย แล้วก็เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ออโต้รวมไปถึงในส่วนของตัว Eco Mode และ Power Mode เพิ่มเติมขึ้นมาด้วยให้นะคะ ให้ในเรื่องของการขับขี่เพิ่มอรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะคะ จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ก็สามารถหุ้มเบาะหนังเพิ่มเติมได้นะคะ เบาะโดยสารด้านหลังนะคะ โปร่งโล่งสบายนั่งได้แบบว่าสบายๆเลยนะคะ แล้วก็ยังมีที่พักแขนสามารถวางแก้วน้ำได้ด้วยจ้ะ สำหรับใครที่ชอบความคล่องตัวนะคะ จุ๊บแจงว่าตัวเตี้ยเนี่ยสามารถทำให้เราขึ้นลงได้คล่องตัวมากๆเลยนะคะ แล้วตัวเบาะด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับเก็บได้ด้วย ด้านล่างก็จะมีเป็นที่ใส่ของนะคะ สามารถใส่อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือของตัวรถได้นะคะ มาชมด้านในกันอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นช่อง cool box นะคะ ซึ่งสามารถที่จะเอาน้ำนะคะ มาแช่ได้เวลาที่เราเดินทางไกลนะคะ เพราะว่าจะมีช่องแอร์นะคะ ที่ปล่อยความเย็นออกมา ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่องเก็บสัมภาระเช่นเดิมค่ะ นี่เลยค่ะ เอกสาร Eco Sticker นะคะ รถคันนี้ราคา 803,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วในส่วนของการประหยัดน้ำมันนะคะ ก็จะอยู่ที่ 15.2 กิโลลิตรนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของลูกค้าด้วยนะคะ Edition นะคะ จะเป็นรุ่นรถที่สามารถเอาไปตกแต่งเพิ่มเติมได้สวยมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนลายแม็กหรือว่าใส่ชุดสเกิร์ตเพิ่มเติม แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ ใครสนใจสอบถามรุ่นรถอื่น ก็สามารถ inbox ทักทายสอบถามจุ๊บแจงเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็เอามาฝากเป็นรุ่น Z Edition ตัวเตี้ยหน้าหล่อคันนี้นะคะ วันหน้าเดี๋ยวเอารุ่นรถอื่นมาฝากนะคะ โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นปี 2021 ใครๆก็รอใช่ไหมล่ะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ